สำหรับหลายๆคนนะครับอาจจะมีความเชื่อหรือความคิดว่าถ้าเกิดว่าเรานะครับอยากที่จะลดไขมันหรือลดน้ำหนักนะครับเราจำเป็นที่จะต้องกินแต่อกไก่อย่างเดียวมันจริงหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานของอกไก่ก่อนนะครับว่าอกไก่เนี่ยมันมีพลังงานและมีโปรตีนเท่าไหร่นะครับผมอกไก่นะครับต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับจะมีโปรตีนอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กรัมนั่นเองครับผมและมีไขมันอยู่ที่ หนึ่ง กรัมนะครับซึ่งแคลอรี่โดยรวมของทั้งหมดของอกไก่ต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับผมจะมีแคลอรี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า กิโลแคลอรี่นะครับผมซึ่ง หนึ่งร้อยห้า กิโลแคลอรี่เนี้ยคือเราเนี่ยมีเพียงแค่อกไก่นะครับผมอกไก่ในที่นี้นะครับคือต้องลอกหนังด้วยนะจะเป็นอกไก่แบบเพียวๆนะครับผมโดยที่คุณนะครับยังไม่เอาไปทำอาหารหรือว่าปรุงแต่งอะไรทั้งนั้นเลยนะครับผมแล้วโปรตีนชนิดอื่นๆนะครับคนที่อยากที่จะลดไขมันหรือลดน้ำหนักเนี่ยหรือว่าอยากจะลีนเนี่ยมันสามารถกินได้หรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะครับ โดยสันในหมูนะครับต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับจะมีโปรตีนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด กรัมนะครับผมไขมันอยู่ที่ สาม กรัมซึ่งสันในหมูเนี่ยต่อหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยจะมีแคลอรี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลแคลอรี่นั่นเองครับเนื้อวัวนะครับส่วนสันในนะครับต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับจะมีโปรตีนอยู่ที่ ยี่สิบ กรัมไขมันอยู่ที่ เจ็ด กรัมเนื้อวัวสันในนะครับต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับจะมีแคลอรี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลแคลอรี่นั่นเองครับเป็ดลอกหนังนะครับผมต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับจะมีโปรตีนอยู่ที่ สิบเก้า กรัมไขมันอยู่ที่ หก กรัมนั่นเองครับเป็ดลอกหนังต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับจะมีแคลอรี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่ไข่ไก่นะครับหนึ่งฟองจะมีโปรตีนอยู่ที่ เจ็ด กรัมไขมันอยู่ที่ ห้า กรัมไข่ไก่หนึ่งฟองจะมีแคลอรี่อยู่ที่ เจ็ดสิบสาม กิโลแคลอรี่กุ้งต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับโปรตีนอยู่ที่ ยี่สิบ กรัมไขมันอยู่ที่ สอง กรัมกุ้งต่อหนึ่งร้อยกรัมจะมีแคลอรี่อยู่ที่ เก้าสิบแปด กิโลแคลอรี่ปลาแซลมอนนะครับต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับจะมีโปรตีนอยู่ที่ ยี่สิบ กรัมไขมันอยู่ที่ สิบเก้า กรัมปลาแซลมอนต่อหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยจะมีแคลอรี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลแคลอรี่นั่นเองครับปลาทูน่ากระป๋องนะครับต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับเราจะได้โปรตีนอยู่ที่ ยี่สิบเก้า กรัมไขมัน หนึ่ง กรัมซึ่งปลาทูน่ากระป๋องนะครับต่อหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยก็จะมีแคลอรี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลแคลอรี่เนื้อปูหนึ่งร้อยกรัมนะครับจะมีโปรตีนอยู่ที่ สิบเก้า กรัมไขมันอยู่ที่ หนึ่ง กรัมเนื้อปูต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับจะมีแคลอรี่อยู่ที่ แปดสิบห้า กิโลแคลอรี่และหอยนะครับอันนี้เป็นหอยแบบทั่วๆไปนะครับอันนี้ผมเฉลี่ยมานะครับผมต่อหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยโปรตีนนะครับจะอยู่ที่ สิบสอง กรัมไขมันอยู่ที่ สอง กรัมหอยนะครับต่อหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยจะมีแคลอรี่อยู่ที่ หกสิบหก กิโลแคลอรี่ทุกคนนะครับก็จะเห็นแล้วนะครับว่าโปรตีนแต่ละชนิดนะครับผมก็จะมีแคลอรี่เนี่ยที่ไม่ค่อยแตกต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับผมโปรตีนเนี่ยจริงๆเราก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับผมทุกคนนะครับสามารถที่จะกินไม่ว่าจะเป็นหมูเนื้อ อกไก่หรือว่าจะเป็นกุ้งนะครับผมปลาแซลมอนหรือจะเป็นปลาชนิดอื่นๆก็สามารถที่จะกินได้นะครับผมกุ้งหอยปูปลากินได้หมดนะครับผมแต่ทุกคนนะครับเห็นไหมว่าปลาแซลมอนที่ทุกคนคิดว่าแคลอรี่เนี่ยมันน้อยนะครับผมหากเราลองดูตารางที่เราได้ทำการเปรียบเทียบโปรตีนแต่ละชนิดนะครับผมและแคลอรี่เนี่ยทำให้เห็นว่าปลาแซลมอนนะครับผมมีแคลอรี่เนี่ยที่ค่อนข้างเยอะที่สุดนั่นเองครับแต่ทุกคนนะครับที่อยากที่จะลดไขมันลดน้ำหนักหรือว่าอยากจะลีนนะครับผมสารอาหารทุกหมวดหมู่นะครับก็ต้องจำเป็นที่ต้องกินให้ถึงด้วยนั่นเองครับผมซึ่งอาหารแต่ละชนิดนะครับผมหรือว่าอาหารแต่ละหมวดหมู่เนี่ยคุณควรที่จะกินตามเป้าหมายที่คุณต้องการด้วยนะครับผมถ้าคุณมีเป้าหมายที่อยากที่จะลดไขมันนะครับผมคุณก็ควรที่จะกำหนดสารอาหารประมาณหนึ่งนะครับผมอันนี้ต้องเข้าสูตรคำนวณอีกแบบหนึ่งนั่นเองครับผมส่วนใครนะครับที่อยากที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับผมอันนี้ก็ต้องมีการคำนวณสูตรของแต่ละบุคคลนะครับผมให้เฉพาะเจาะจงของแต่ละคนเลยซึ่งสองกลุ่มนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการลดไขมันหรือว่าเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับผมไม่สามารถที่จะกินเหมือนกันได้นั่นเองครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนนะครับลองคำนวณสารอาหารดูก็ได้นะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีเป้าหมายอยากที่จะลดไขมันคุณควรที่จะคำนวณสารอาหารให้เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าคุณนะครับอยากเพิ่มกล้ามเนื้อก็ต้องคำนวณอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองครับถ้าเกิดว่าใครไม่รู้นะครับก็ผมแนะนำว่าให้เข้าไปที่เว็บไซต์ fit design fitness dot com นะครับผมทางเราเองนะครับก็จะมีตารางนะครับผมให้คุณได้กรอกเข้าไปเลยนะครับว่าคุณเองเนี่ยมีเป้าหมายอยากที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อหรือว่าลดไขมันนะครับผมลองกรอกรายละเอียดเข้าไปได้เลยนะครับซึ่งรายละเอียดพวกนั้นนะครับก็จะคำนวณออกมาให้นะครับผมแต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าโปรแกรมของเรานะครับผมเป็นค่าเฉลี่ยนั่นเองครับผมซึ่งเราไม่ได้สามารถที่จะเจาะจงเฉพาะบุคคลได้แบบเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากที่จะลดไขมันหรือว่าอยากสร้างกล้ามเนื้อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับผมผมแนะนำว่าให้ลองเข้ามาปรึกษาเราได้ที่ Fit Design Fitness สาขาอารีนะครับผมซึ่งทางเราเองนะครับก็สามารถที่จะมีการกำหนดอาหารให้คุณโดยเฉพาะนะครับผมให้ตรงกับเป้าหมายและไลฟ์สไตล์ของคุณนั่นเองครับผมซึ่งทางเราเองนะครับก็สามารถที่จะออกโปรแกรมการออกกำลังกายนะครับให้เหมาะสมกับคุณโดยเฉพาะนั่นเองครับผมอยากลดไขมันอยากเพิ่มกล้ามเนื้อหรืออยากเพิ่มน้ำหนักสามารถทำได้หมดนั่นเองครับผมและทางเราเองนะครับสามารถที่จะสอนให้คุณนะครับเล่นอย่างถูกต้องและได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแน่นอนครับถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากที่จะมีการปรับเปลี่ยนรูปร่างของเราเองนะครับผมให้เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเลยนะครับจากอีกคนนึงไปเป็นอีกคนนึงเลยแบบนี้นะครับผมผมจะแนะนำคอร์ส Burn and Gain นะครับผมที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงคุณได้อย่างแน่นอนครับผมทุกคนนะครับสามารถที่จะสมัครเข้ามา train กับเราได้ที่ Fit Design Fitness นะครับผมตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับผม ไลน์ at Fit Design Fitness นะครับผมสมัครกันเข้ามาได้เลยนะครับทางเราเองนะครับจะมีทดลอง train หนึ่งครั้งนะครับผมฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับคุณเพียงแค่แคปหน้าจอนี้นะครับและส่งมาที่ ไลน์ at Fit Design Fitness ของเรานะครับผมคุณจะได้รับส่วนลดพิเศษโดยเฉพาะนะครับและสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ที่ช่องของ Fit Design ของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ฮัทขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ